นี่ชิคเก้นโกดฉันว่าไก่นายปลอดสารพิษนะ
ไม่เกี่ยวกันหรอก เราจะไปทำที่ไหนก็ไปได้
นี่เพื่อน มาเล่นงูกิงกองกันไหม ฉันไม่เล่นนะ
โอ้ย ฉันไม่ชอบเล่นเลย เฮ้ยนั่นฉันอยากได้ถุงทอง วินเนียน ถ้านายอยากได้ถุงทองนายต้องกินกล้วย10 100 อัน <sighs> กินอะไรหอมๆมันอยากน่ากินจริง ฉันว่าพวกเราคงจะหาสมบัติได้ทันเวลานะ การ์ตูนแคทมาก็ต้องหนี ไปเร็ว ต้องเสกคาถาบัวในให้การ์ตูนแคท
เราจะเสกได้ยังไงอ่ะ
ฉันว่าวินเนียนคงจะให้อาหารเย็นกินมั้ง
เอาล่ะทุกคน
ฉันว่า เพลง พร้อมมั้ยนะ เราจะเดินไปตาม ขององค์กระหม่อม
มีชีวิต
คอยดูเอ็นดูข้างเรา หยุด ร้องเพลงอะไรเนี่ย
ฉันว่าฉันก็ร้องเพลงแบบฉันที่ร้องนะ
ใช่ พวกนี้มันเห็นถุงทองเรา
เฮ้ย เย้ฉันรวยแล้วฉันรวยแล้ว
อะไรนะโดยได้ไงเอามานี่ว่าฉันรวยแล้ว เฮ้ยหมาดำ สิงโต นี่ขนาดแย่งถุงทองกันเหรอ ฉันว่าถุงทองนี้เป็นถุงทองอันไร้ค่าในเมือง ชาวดุลโลเรา ฉันว่า พวกนี้มันไม่เห็นถุงทองเราแน่เลย
เดี๋ยวก่อนนะ
ถุงทองเป็นไงบ้าง มันก็เป็นทุกถุงทองแหละ ฉันรวยแล้ว
จะไปไหนเฮ้ย
ทำรังเกสรไม่รวยนะ ฉันว่าเป็นถุงทองฉันได้ยินมาจากแถวนี้นะถุงทองการ์ตูนด็อกผีตาโขนและชิคเก้นโกดจริงเหรอ
เฮ้ยจริงเหรอ
ในเมืองชาวดูโลเราเห็น
หลักฐาน
อยู่ไหน แต่ว่าฉันรวยเน่นิดนึงนะ แต่ว่าถุงทองเราหมดแล้วหายไปหมด
อะไรนะแค่ถุงทองแค่ถุงเดียวมันจะหายไปหมดเราก็อยู่นี่
ถุงทอง
ถุงมือ
ถุงทองถุงมือโอ้ยพอได้แล้ว มาถุงทองถุงมืออะไรกันเนี่ย ฉันอยากได้ความยุติธรรม